ตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับตัวที่หนึ่งเนาะตัวส่งสัญญาณมันจะห่างกันไกลได้ขนาดไหนเนาะสัญญาณมันจะดีขนาดไหนเนาะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูกันเลยกันแล้วกันนะครับนี่ครับเหน็บครับผม เหน็บเลยครับเหน็บใส่กางเกงครับอย่างนี้ครับเท่ไหมล่ะครับเพิ่งเพิ่งซื้อมาใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ผมถือว่าคุณภาพมันสุดยอดมากเลยนะครับ ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องปารุต ไอ ซี ยู สุดหล่อเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวรถนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิว ไมค์ไวเลสนะครับราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีเอามาบอกนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับกำลังที่จะสร้างช่องของตัวเองนะครับอยากมีไมค์นะครับคุณภาพดีแต่ว่าไม่แพงราคาไม่เวอร์เกินไปผมก็เลยเอาตัวนี้นะครับมาแนะนำนะครับผมตัวนี้นะครับผมสั่งจาก Lazada นะครับดูข้างในกันเลยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ แอนแอนแอนก็จะมีใบรับประกันด้วยนะครับเนี่ยรับประกันด้วยนะครับหนึ่งปีนะท่านผู้ชมนะ ก็โอเคครับในกล่องก็จะมีใบรับประกันเนาะหนึ่งอย่างแล้วแล้วก็จะมีนี่เลยครับ ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณกับส่งสัญญาณเนาะตัวนี้เป็นตัว ส่งสัญญาณนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัวติดไว้กับเราเนาะตัวนี้ ตัวนี้เอาอันที่หนึ่งนะครับวางไว้เดี๋ยวล้มส่วนตัวที่สองครับเป็นตัวรับสัญญาณนะครับตัวนี้ก็จะติดไว้ที่หลังกล้องเนาะอ่าตัวนี้จะติดสมมติว่าอันนี้เป็นกล้องก็แล้วกันเนาะอ่ามือผมจะเป็นกล้องตัวนี้ก็จะไปอยู่ประมาณนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ทดสอบให้ดูกันแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะว่าเสียงมันจะคุณภาพดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ลองยืนระยะไกลๆนะครับระยะประมาณ สิบเมตรหรือห้าเมตรอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะทดสอบไปดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะรีวิวว่ามันมีอะไรมาในกล่องบ้างนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับผมไมค์สำหรับติดกับตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวติดกับไมค์นะครับฝั่งนี้มันจะมีเกลียวเนาะนี่ เป็นเกลียวนะครับก็เราก็หมุนเข้าใส่ในไมค์ไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเสียบเข้าตรงอะแดปเตอร์นะครับ ของกล้องนะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับก็จะเป็นตัวรับไมค์อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัว ติดกับกล้องนะครับผมตัวนี้ก็จะแบบเอามาใส่ในนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็หมุนหมุนหมุนตรงนี้นะครับเป็นตัวเสียบเข้าไปมันจะอยู่บนกล้องนะครับมันจะมีที่เสียบตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเนาะชึบเข้าไปเลยนะครับเสียบจึ๊กเลยเสียบจึ๊กเลยนะครับ อ่ามันก็จะเป็นตัวล็อกกล้องเนาะตัวนี้ส่วนสายนี้นะครับก็แถมมาหนึ่งอันนะครับเป็นสายที่เสียบกับอะแดปเตอร์จากกล้องนะครับมามาเสียบต่อกับตัวรับสัญญาณของตัวนี้นะครับก็แถมมาอีกหนึ่งตัวและขาดไปไม่ได้เลยนะครับผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าผมจะได้ไปซื้อเองเนาะถ่านแต่เขาก็แถมมาให้เรานะครับ ฐานก็น่าจะคุณภาพดีอยู่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแต่เพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์ไวเลสเนาะผมใช้เป็นไมค์สายนะครับนี่ครับเป็นยาวๆเลยมันคือเวลาผมผมรู้สึกว่ามันไม่คล่องตัวเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเวลาเรา เราถือคนเดียวสมมติว่าผมจะเป็นคนถือถ่ายคนเดียวนะครับและทีนี้มันยาวพอมันยาวปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นบางครั้งผมไม่ได้ม้วนสายนะผมก็เหยียบ พอเหยียบไปปุ๊บ ไปมองที่อะแดปเตอร์เสียบต่อกับกล้องนะครับ มันหลุดนะครับผมทั้งนั้นที่ผมพูดไปตั้งไกลแล้วแล้วผมก็ต้องได้กลับไปถ่ายใหม่นะครับมันไม่สะดวกสบายนะครับตัวนี้ไมค์ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อนี้นะครับดากี้นะครับนี่ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากใช้แบบ เป็นเป็นไมค์ไวเลสนะครับก็ใช้ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับเสียงโอเคอยู่นี่ครับก็เสียงตอนนี้ที่ผมใช้มาตลอดก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับใช้ไมค์ตัวนี้เลยดากี้นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่สี่สิบสี่บาทนะครับจาก Lazada นะครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่เสียงจากกล้องนะครับเสียงจากไมค์นี้เลยนะครับผมซึ่งโอเคมากนะครับตัวนี้อาจจะเพื่อนๆอาจจะสงสัยอีกเนาะว่าทำไมผมมีสองตัว ว่าก่อนหน้านี้ผมคิดว่าตัวนี้มันหายนะครับวันนั้นฝนตกแรงมากผมขี่รถกลับมาผมเอาไว้ในหมวกกันน็อก ผมนึกว่ามันปลิวหายผมก็เลยสั่งใหม่นะครับผมก็เลยตัวนี้ยังไม่ยังไม่ได้ใช้นะครับแต่ใช้มาแล้วเนี่ยตัวนี้โอเคมากคุณภาพสุดยอดนะครับผมก็โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันเลยเนาะว่าไมค์ ไวเลสนะครับเสียงมันจะดีไหม คุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ระยะห่างจากกล้องจากจากตัวกล้องกับคนที่แบบติดติดไมค์ไวเลสนะครับ มันจะห่างกันไกลได้ขนาดไหนเนาะสัญญาณมันจะดีขนาดไหนเนาะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูกันเลยกันแล้วกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยว แต่ก่อนจะไปนะครับผมลืมบอกราคาเนาะราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับไมค์ไวเลสตัวนี้นะครับเราไปชมคุณภาพนะครับฟังเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป ก็โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาลองทดสอบให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ Facebook แล้วที่ติดตามผมอยู่นะครับที่อยากเป็นยูทูบเบอร์อยากใช้ไมค์นะครับที่มีคุณภาพแต่ราคาที่แบเบาะมากครับราคานี้แบเบาะนะครับผม ซึ่งผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ ราคาไม่ถึง สองพัน นะครับราคาพันแค่พันต้นๆนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอันนี้ผมไม่ได้มีโฆษณาหรืออะไรมีสปอนเซอร์อะไรเข้านะครับแต่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนนะที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับใช้ของที่ดีๆนะครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ประมาณราวๆประมาณ สิบเมตรได้มั้งครับเนี่ยประมาณสิบเมตรหรือประมาณสิบห้าเมตรนะครับ อ่าประมาณสิบห้าเมตร เป็นไงเป็นยังไงบ้างครับเสียงผมมันเป็นยังไงบ้างปกติเราก็ไม่ได้ใช้แบบ อะไรไกลขนาดนี้อยู่แล้วเนาะปกติเราก็ถ่ายใกล้ๆนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่มีสายระยงระยาง กับตัวกล้องเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้มันจะสะดวกอย่างนี้นะครับสะดวกที่แบบเราไม่ต้องไปกังวลแบบสายกับ สายกับอะแดปเตอร์ตัวตัวไมค์นะครับเป็นสายมาถึงตัวเรานะครับมันจะไป มันจะหลุดเนาะออกจากอะแดปเตอร์นะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับผมเรามีแบบนี้เราถ้าเราไม่อยากถือแบบนี้นะครับผม แนะนำเลยครับว่านี่ครับเหน็บครับผม เหน็บเลยครับเหน็บใส่กางเกงครับอย่างนี้ครับเท่ไหมล่ะครับ คือเสียงแบบ แจ๋วเลยครับผม คือผมจะพูดว่าใครที่มีแบบ ไมค์ wireless เนาะเป็นของตัวเองนะครับอยู่ในช่องตัวเองแล้วมีไวทำทำ YouTube แล้วมีไมค์ wireless นะครับก็คือแบบผมว่ามันจะมาตรฐานนะครับโอเคเป็นคนโก้คนหนึ่งเลยครับผม <laughs> ก็ผมว่าถือว่าโอเคเนาะเพื่อนๆว่าไงบ้างครับอันนี้ผมเดินเข้ามาใกล้นะครับระยะใกล้กับระยะไกลนะครับ มันยังได้อยู่ไหมครับเสียงยังเหมือนเดิมไหม อ่า ผมว่าตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าโอเคมากตอนนี้ผมหนีบไมค์ก็อยู่ประมาณคืบหนึ่งนะครับระหว่างหน้าอกนะครับไปถึงปากประมาณคืบหนึ่งเนาะเนี่ย เสียงมันสุดยอดมากนะครับตัวนี้ผมเพิ่งเพิ่งซื้อมาใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ผมถือว่าคุณภาพมันสุดยอดมากเลยนะครับ ราคาไม่ถึง สองพัน ครับ หนึ่งพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่อยากจะใช้ไมค์ไวเลสนะครับ ราคาถูกแต่ว่ามีคุณภาพผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับผมมาจากแอป Lazada นะครับผมราคาเบเบานะครับเบบีเบบีมากนะครับแต่คุณภาพเขาสุดยอดนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาชมช่องผมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคนที่ มีปัญหานะครับอยากสอบถามเกี่ยวกับตัวไมค์ตัวนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์เลย เลยนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์เองนะครับว่าสงสัยตรงไหนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมทำคลิปมาให้เพื่อนๆนะครับอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ อยากใช้ไมค์ ไวเลสนะครับราคาถูกๆนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำเฉยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ก็ราคานี้ที่ ก็ไมค์ไวเลสนะครับในช่วง มารีวิว ไมค์ไวเลสนะครับช่วงนี้